เพิ่นได้อายุจักปี 22 23บ่ โอ้ ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ คือผมได้ฟังจากเสียงชาวบ้านเนาะ ว่าหม่องนี้ครับ เป็นชาวบ้านที่ดูแลสุสานแห่งนี้นะครับเนาะ โอ้
เขาไปพ้อศพมันอยู่ ขา ขา ขามันส่งท้ายเสียที่บ้านนะ ผมก็ไปไหน
อ๋อ บอกกล่าวกับวิญญาณที่ป่าช้าหลังเมรุครับ บอกกล่าวเพิ่นก่อนครับ นี่ลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อ ลูกมาดี ถ้าหากว่าสิให้โชคให้ลาภตัวไหน ก็จงแสดงปาฏิหาริย์ หยิบโชคหยิบลาภจากปากให้ลูกให้หลานเด้อ สาธุ สาธุ ขอให้เหล่าวิญญาณจงออกมารับกุศลผลบุญในที่นี้ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย อุ้ย อะไรกันนี่ แสดงว่าวิญญาณออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมก็ได้เดินทางครับ เข้ามาป่าช้าครับ เป็นป่าช้า ที่อยู่ติดชายแดนครับ เป็นวัดที่ติดชายแดน ไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อวัดได้นะครับเนาะ ซึ่งป่าช้าแห่งนี้ครับ พอเข้ามาปั๊บก็รู้สึกว่าเกิด โอ้โหครับ ปาฏิหาริย์แล้วครับ ลมพัดแรงแฮงครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ สาเหตุที่มาป่าช้าวัดแห่งนี้ครับ ก็เพราะว่าครับท่านผู้ชมครับ มีชาวบ้านนะครับเนาะ มีชาวบ้านนะครับ พากันถืก มีโชค มีลาภครับ หลายงวดทีเดียวครับ ซึ่งผมก็ได้สอบถามนะครับเนาะ ชาวบ้านแถวนี้ว่ามีชาวบ้านพากันถูกสองตัวสามตัว แต่ก็รางวัลใหญ่ๆนะครับเนาะ หลายงวดทีเดียวครับ ครับ ซึ่งป่าช้าหม่องนี้ครับก็อยู่หม่องหลังเมรุนี่นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ เข้าไปป่าช้านำกันครับ เพื่อที่จะไปขอโชค ขอลาภครับ กับวิญญาณครับ ที่ว่าเพิ่นได้เสียชีวิต และก็ชาวบ้านเอามาฝังไว้อยู่ป่าช้านี่ครับ เป็นผีตายโหงครับเนาะ เป็นผีตายโหง คำว่าผีตายโหงก็คือว่า ศพบ่ทันเอาไปเผาครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่ทันเอาไปเผา เพราะว่าประเพณีแต่ละที่ไม่เหมือนกันครับ ส่วนประเพณีที่นี่เขาบอกว่าเผาไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ เผาบ่ได้ ผีสิเฮี้ยนเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเขาจึงเอาปูนโอบไว้ครับ โอบศพไว้ อ่ะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ มาขอโชคขอลาภนำเพิ่นเนาะครับเนาะ อ่ะ โอ้ มื้อนี้อัศจรรย์แล้วครับท่านผู้ชมครับ โค้งสุดท้ายดีครับ ขอให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิญญาณทั้งหลายเนาะครับเนาะ ที่สิงสถิตอยู่ ณ ป่าช้าหลังเมรุนี่ครับ จงเปิดโชค เปิดลาภ เปิดทางให้เด้อ สาธุ สาธุ อุ้ย ไปทางไหนแล้วครับท่านผู้ชมครับ ผมสิหลงทางนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาผู้เดียวคือเก่าครับท่านผู้ชมครับ มาคนเดียวเหมือนเดิมอุ้ยลมแรงมากทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ใกล้สิถึงป่าช้าแล้วอุ้ยเอาจากไหนดีครับท่านผู้ชมครับพอสิฮอดป่าช้า ตรงนี้ครับปรากฏว่าเกิดพายุมากครับ อุ้ย กล้าเข้าไปแล้วเนาะครับท่านผู้ชมครับ เอาจากไหนดีอู้ ครับท่านผู้ชมครับแห้งอีหลีครับท่านผู้ชมครับแห้งอีหลี สาธุเด้อสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่บริเวณป่าช้าแห่งนี้เพราะว่าสิเป็นวิญญาณผีตายโหงวิญญาณผีเร่ร่อนวิญญาณ ที่ไร้ญาติหรือว่ามีญาติยังบ่ทันไปผุดไปเกิดกระสังขอให้ลูกจงเดินทางเข้าไปป่าช้า ฮะ อย่างปลอดภัยเด้อสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับสิกล้าเข้าไปบ่น้อเนาะ เอาจังไดดีครับท่านผู้ชมครับเนี่ย คือว่าลมแห้ง พอหอดปั๊บเพิ่นก็แสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นทันทีครับท่านผู้ชมครับ อัศจรรย์ยิ่งนะครับ อ่ะจังได๋ก็ได้มาแล้วครับ ผมขับรถจากศรีสะเกษมาป่าช้ามอง ที่วัดแห่งนี้ครับ ระยะร่วม200 กิโลนะครับเนาะเสียค่าน้ำมันนะครับก็ต้อง เดินทางมาขอจนได้แล้วครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมาตามมา ตามมาด้วยกัน ครับท่านผู้ชมครับนั่นคือป่าช้าหลังวัดนะครับเนาะ เป็นป่าช้าหลังเมรุครับเนาะ เอาครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อสาธุ จังไดกะอย่าหลอกลูกหลอกหลานเด้อมื้อนี้ลูกมากะบ่ได้มาลบหลู่ เอาละครับเสียงลมเริ่มสงบแล้วครับท่านผู้ชมครับ ลูกบ่ได้มาลบหลู่อีหลีลูกมาเพื่อสิ นำแนวทางโชคลาภเอาไปฝากท่านผู้ชม ที่กำลังรับชมทั่วประเทศ โค้งสุดท้ายเด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับผมคิดว่าวิญญาณที่ปราสาทแห่งนี้ครับเนาะเพิ่นคงรับรู้แล้วครับท่านผู้ชมครับ ตามเข้ามาแล้วครับเนาะ ตามเข้ามาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้บรรยากาศลมเริ่มสงบแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาอีกแล้วมาอีกแล้วครับมาทีละบาททีละบาทเป็นตาย้านแต่ละบาทนี่อุ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอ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 ย อุ้ย วิญญาณป่าช้านี่เฮี้ยนอีดีครับท่านผู้ชมครับเฮี้ยนฮะอุ้ย ถอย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  อุ้ย ถอยถอยถอย ไหนดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาหอดแล้วครับเนาะ อันนี้ก็เป็นโอ่งฝังศพละเป็นโอ่งฝังศพ ที่ป่าช้าหลังเมรุวัดแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อสาธุถ้าหากว่าวิญญาณที่สิงสถิต อยู่ ในป่าช้าแห่งนี้คันได้รับรู้แล้ว กับโปรดจง อโหสิเด้อลูกไม่ได้มาลบหลู่จริงลูกมาเพื่อสินำโชคนำลาภเอาไปฝากกับเอฟซี ที่กำลังรับชมทั่วประเทศ โอ้นี่จังได๋ลูกก็ขอสามตัวตรงเด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับคันให้ผมจุดธูปจุดเทียนก็คือสิบ่ได้ครับลมแห้งครับ ผมก็สิได้บอกกล่าวนะครับเนาะบอกกล่าวกับวิญญาณที่ป่าช้าหลังเมรุครับ เป็นหลังเมรุนะครับเนาะบอกกล่าวเพิ่นก่อนครับ นี่ลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อลูกมาดี ถ้าหากว่าสิให้โชคให้ลาภตัวไหน ก็จง แสดงปาฏิหาริย์ หยิบโชคหยิบลาภจากปากให้ลูกให้หลานเด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ สังเกตว่าหม่องนี้เป็นโอ่งฝังศพนะครับเนาะ เพราะว่าญาติก็บ่ทันนำ ไปทำบุญครับ เพราะว่าอาจจะยังบ่พร้อมเนาะถ้าหากว่าพร้อมเมื่อไหร่ญาติก็คือสินำไปทำบุญครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุ สาธุเด้อเจ้ากรรมนายเวรบัดนี้ลูกมาดีเด้อสาธุสาธุ โอ้ จังไหนขึ้นแล้วมาแห้งอะแห้งบาด จังได๋เนาะ กลางเว้นแสกๆจังได๋คือสิบ่หลอกบ่หลอน โอ้ยครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ จังไดก็ได้มาเนาะครับเนาะ ต้องเข้าไปขอโชคขอลาภจาก วิญญาณที่สิงสถิตอยู่ณป่าช้าแห่งนี้นะครับเนาะ ตกใจหมดครับท่านผู้ชมครับตกใจ โอ้ยครับ มาคนเดียวก็เสียวคือเก่าแล้วครับท่านผู้ชมครับ น่ากลัวจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ได้ถือบาตรเนาะเพื่อที่จะ มาขอโชค ขอลาภเนาะ จาก วิญญาณ ที่อยู่ ป่าช้าหลังเมรุแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับเพิ่นแสดงปาฏิหาริย์แล้วครับแสดงปาฏิหาริย์แล้ว แสดงว่าเพิ่นต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ขอหักแค่นะครับ เอาละครับได้ทำพิธี ขอโชคขอลาภกับวิญญาณเพิ่นแล้วครับเนาะ กับวิญญาณ ที่สิงสถิตอยู่ป่าช้าแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุ ถ้าหากว่า นะครับเอาครับจากเสียงหยังเป็นเสียงอหยังนะครับบัดนี้ สาธุสาธุถ้าหากว่าวิญญาณ ที่สิงสถิตอยู่ป่าช้าแห่งนี้ ยังบ่ทันไปผุดไปเกิด บัดนี้ ลูกหลานเหลนโหลนมา ขอโชคขอลาภก็ขอให้เหล่าวิญญาณ ที่อยู่ป่าช้าแห่งนี้ จงเสกโชคเสกลาภลงในบาตรสามตัวตรงแล้วก็สองตัวตรงเด้อสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับออกมากับลมพัดวีวีนี่นะครับแสดงว่าวิญญาณอยู่ป่าช้าวัดแห่งนี้ครับ ไม่เลยครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เอาล่ะโค้งสุดท้ายแล้ว มันสิให้บ่เนาะหรือจังไรครับ เอาละครับผมสิเปิดบาทแล้วครับเนาะเปิดบาท สาธุเด้อสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นผมสิกรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลไปให้กับวิญญาณที่อยู่ป่าช้าแห่งนี้นะครับเนาะที่ว่ายังไม่ทันไปผุดไปเกิดครับ ขอให้เราวิญญาณจงออกมารับบุญกุศลผลบุญในที่นี้สาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยอุ้ย อะไรกันนี่แสดงว่าวิญญาณออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมมิโนอุปัชชิตวานิโรชันติเตสังวูปสมโมสุโขอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมมิโนอุปัชชิตวานิโรชันติเตสังวูปสมโมสุโขอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมมิโนอุปัชชิตวานิโรชันติเตสังวูปสมโมสุโขสาธุสาธุ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเอาละครับ มาดีแล้วครับเนาะ ผมก็จะทำการขอแล้วครับ อย่างไรก็ได้มาแล้ว การแขวสูงนะครับเนาะ สาธุเด้อสาธุ หากว่าวิญญาณ ที่สิงสถิตอยู่ณป่าช้าแห่งนี้ ได้รับทราบแล้วเมื่อนี้ ลูกมาขอโชคขอลาภ สามตัวตรงๆเลยก็สองตัวตรงๆ ถ้าหากว่าวิญญาณที่ป่าช้านี่สิให้เอาละ ก็มาแห้งไปลงมา ก็ขอให้เราวิญญาณ ทั้งหลายแหละ จงไปดลบันดาลจิตเจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลาก ให้หมุนเลขจากกองสลากให้มาตกอยู่ในบาททั้งสามโตและก็สองโต สาธุสาธุเอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับลงไปแล้วครับ อีกมาแล้วโอ้ยเนาะ สาธุสาธุ เศร้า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  เนี่ยจังหวะนี้ พอแล้วครับ จะขอเสร็จนี้ สาธุสาธุ ครับโอ้ย จริงๆขอต่อเลยเนาะ ที่เขาแสดงปาฏิหาริย์ ให้เบิ่งครับเนาะ เช็คอีหยังเป็นเช็คอีหยังแล้วครับ ครับตอนนี้อยู่ปราสาท อยู่ชายแดนกัมพูชาศรีสะเกษนะครับเนาะ ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ได้ยินเสียงปลานะครับเนาะ เป็นที่น่ากลัวทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ ถ้าหากว่าวิญญาณที่อยู่ป่าช้าแห่งนี้ เป็นวิญญาณที่เร่ร่อน หรือว่าเป็นวิญญาณที่มีญาติและก็บ่มีญาติก็ซ่าง หากว่าถ้ายังไม่ไปผุดไปเกิด ก็ขอจงหยิบโชค หยิบลาภ เลขจากหมากใส่มือผู้ข้าเด้อ สาธุ สาธุ เอาครับคุณผู้ชมครับ แล้วจ้าเถื่อ เสียงคนใส่เนาะ เสียงเฮลิคอปเตอร์ครับ ว่าตอนนี้อยู่ศรีสะเกษครับเนาะ ติดกับชายแดนกัมพูชาครับคุณผู้ชมครับ เสียงอิหยังเป็นเสียงอิหยังครับ คล้ายๆ เสียงเฮลิคอปเตอร์ครับ ว่าเป็นเสียง แล้ว เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ ขอใหม่นะครับเนาะ สาธุ สาธุ ถ้าหากว่าวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ ณ ป่าช้าแห่งนี้ สิเป็นญาณมีญาติและบ่มีญาติก็ซ่าง ขอจงไปกองสลาก ไปดลบันดาลเจ้าหน้าที่ ให้เจ้าหน้าที่หมุนเลขที่อยู่กองสลาก ให้มาตกอยู่ในปากทั้งสามตัวและก็สองตัวเด้อ สาธุ สาธุ เป็นเลขสองตัวและก็สามตัว ก็ขอให้หยิบโชค หยิบลาภเลขจากบาทใส่มือลูกมือหลานเด้อ สาธุ สาธุ คันแม่นผู้ข้าถูกสามตัวตรง ลูกก็จะได้อุทิศส่วนกุศลไปให้กับเหล่าวิญญาณที่ป่าช้านี้ สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุพเพวะ สันนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะ วา เอวะสัง เสเต เตมัง อุปปลัง วะหิตุ เกจะ ปุพเพวะ สันนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะ วา เอวะสัง เสเต เตมัง อุปปลัง วะหิตุ เกจะ สาธุ สาธุ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเนาะ ก็มาลุ้นกันนะครับ โค้งสุดท้ายเด้อครับ ถ้าหากว่าวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ ณ ป่าช้าแห่งนี้ครับ เป็นหมื่นๆ พันๆ แสนๆ วิญญาณ คันสิให้ตัวใด ก็จงหยิบโชคหยิบลาภ ขอเลขสองตัวก่อนเด้อ ใส่มือลูก ใส่มือหลาน สาธุ สาธุครับ เอาละครับ ตัวแรกครับ วิญญาณที่ป่าช้าแห่งนี้ครับ เพิ่นให้แล้วครับ ตัวแรกครับ เป็นเลข 3 ครับ ท่านผู้ชมครับ ชัดเจนนะครับเนาะ ชัดเจนครับ เป็นเลข 3 สาธุ สาธุ ครับ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายจริงๆ ครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัว เอาตรงๆ เด้อ วิญญาณทั้งหลายแหล่ที่อยู่ป่าช้านี้ คันแม่นเข้าตรงๆ งวดนี้ ลูกหลานก็สิได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เด้อ สาธุ สาธุ คันจั่งใดหยังก็ให้มาเข้าฝันก็ดีคือกัน เอาละครับ โตสุดท้ายแล้วครับ คันสิให้ตัวใด เลขที่ว่าอยู่กองสลากงวดประจำวันที่ 16 เด้อ อย่าลืมวันที่นะ สำหรับวิญญาณผีเร่ร่อน คืองวดประจำวันที่ 16 และก็เดือนธันวา คือเดือนนี้ ปี 67 เอาละ ตัวสุดท้ายเราสิให้จั่งใด จงแสดงปาฏิหาริย์ออกมา สาธุ สาธุ หยิบใส่มือลูกใส่มือหลาน เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ ตัวสุดท้ายนี่ครับ เป็นเลข 4 ครับ ท่านผู้ชมครับ เป็น 34 เอาละครับ สำหรับวิญญาณที่ป่าช้าแห่งนี้นะครับเนาะ เป็นวิญญาณผีตายโหงครับ ซึ่งตอนนี้ญาติก็บ่ทันนำเอาไปทำบุญนะครับเนาะ ซึ่งผมเชื่อว่ายังอยู่หม่องนี้ครับ เพิ่นให้ครับ ก็คือ 34 นะครับเนาะ เลขสองตัว ต่อไปเป็นหน้าที่สำคัญแล้วครับท่านผู้ชมครับ เป็นหน้าที่สำคัญจริงๆ คือเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวครับ หรือว่าเลขท้ายรางวัลที่ 1 ครับเนาะ เอาละ ถ้าหากว่าวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ ณ แห่งนี้ คันสิให้ตัวใด ฮะ บ่ ครับ เดี๋ยว ฟังจากชาวบ้านก่อนครับ ฟังจากชาวบ้านก่อน โอ้ ฟังจากชาวบ้านก่อนครับ
โอ้ เขาเตะมันแล้ว เขาเอาไปผูกคอเฮ็ดเป็นครับ
อ๋อ โอปูนนี่บ่ โอ้ คนบ้านเฮานี่บ่
เพิ่นว่าบ้านเฮาลูกเออ หลาน
เพิ่นได้อายุจักปี
ทหารมาประมาณ 22
22 23 บ่ โอ้ ครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ คือผมได้ฟังจากเสียงชาวบ้านก็ว่าหม่องนี้ครับ เป็นโอ่งปูนครับ ที่ว่าผูกคอครับ เป็นโอ่งปูนที่ว่าตายโหงนะครับเนาะ ที่ว่าตายโหง เอาละครับ ผมจะขอเป็นเลขสามตัวเลยครับท่านผู้ชมครับ ขอเป็นเลขสามตัวนะครับ มาลุ้นกันนะครับเนาะ ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ ถ้าหากว่าวิญญาณอยู่นี่นะครับเนาะ ญาติมิตรสหายต่างๆ วิญญาณไผก็ซ่าง ที่สิงสถิตอยู่ในป่าช้านี่ จงดลบันดาล หยิบโชคหยิบลาภเป็นเลขสามตัวให้ตรงๆ เด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ ตัวแรกเนาะ มาลุ้นกันครับว่าวิญญาณอยู่ป่าช้าแห่งนี้ครับ เพิ่นจะให้ตัวใดครับ เป็นเลขสามตัวครับ ตัวแรกเป็นเลข 2 ครับท่านผู้ชมครับ ชัดเจนนะครับเนาะ เป็นเลข 2 จริงๆ ครับท่านผู้ชมครับ ชัดเจนนะครับเนาะ ต่อไปเป็นตัวที่ 2 ครับท่านผู้ชมครับ เป็นตัวที่ 2 เอาละ หยิบตัวใดน้อให้ อยู่ฝั่งใดน้อ เอาละครับ เพิ่นหยิบตัวใดให้ก็คือตัวนั้นนะครับเนาะ ตัวที่ 2 ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลขอะไรดีครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 9 ครับ เป็น 29 นะครับเนาะ เป็น 29 อ่ะ มาลุ้นตัวสุดท้ายแล้วครับเนาะ ฟ้าวขอฟ้าวไปแล้วครับ ย้านนะครับ ตอนนี้อยู่บ่ได้แล้ว 29 29ครับตัวสุดท้ายแล้วครับสิให้ตัวใดก็ต้องหยิบโชคหยิบลาภใส่มือตรงๆเนอะอย่าให้ผิดอย่าให้เพี้ยนอย่าให้เคลื่อนไปใส่ให้ออกตรงๆอย่าให้แปลน1เป็น7 7เป็น1 6เป็น9 9เป็น6ให้ตัวใดก็ให้ตรงๆสาธุสาธุเอาละครับตัวสุดท้ายครับสำหรับวิญญาณที่ป่าช้าแห่งนี้ครับให้แล้วครับตัวสุดท้ายครับ เป็นเลขหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ291นะครับเนาะ291สำหรับเลข3ตัวครับ291ถ้าหากว่าท่านผู้ชมสิไปตัดเด่นเป็น 9119 หรือว่า 2112 อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือโค้งสุดท้ายครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะงวดประจำวันที่ 16 เดือนธันวาคมปี67ครับการได้ขอโชคขอลาภกับเหล่าวิญญาณที่ป่าช้านี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ สรุปตัวเลขแล้วครับเนาะสรุปตัวเลขครับ วิญญาณให้ครับเป็นเลข3ตัวครับก็คือ291ครับท่านผู้ชมครับเอาบอกมาก็ลมพัดมาแล้วครับมาอีกแล้ว อันตรายแล้วครับท่านผู้ชมครับ สิสรุปแล้วครับเนี่ย ครับเป็น291ครับท่านผู้ชมครับเป็น291สำหรับเลข3ตัวนะครับเนาะถ้าหากว่าท่านผู้ชมสิไปตัดเด่น กะว่าเพียงครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับก็คือ291ครับอาจจะเป็น2112หรือว่า9119ส่วนเลข2ตัวครับเพิ่นให้ก็คือ3443เนาะ34อ่ะเป็นเลขล่างครับ34ให้ท่านผู้ชมครับไปพิจารณาเนาะ พอดีชาวบ้านมาพอดี ครับนี่เป็นชาวบ้านที่ดูแลสุสานแห่งนี้นะครับเนาะ ที่ดูแลสุสานป่าช้าแห่งนี้ครับ เจ้าว่ามากก็คนหัวลุกเลย
เอาดีมันไม่ตายเลยไม่พูดตามเรื่องมันเพราะว่า พ่อแม่ก็พ่อมันนั่นนะ
เออโอ้
เขาไปพอตัวมันอยู่ไงอยู่ขาในทุ่งขา
อืม
มันในทุ่งท้ายเสียที่บาทนะมันก็ไม่ใช่เลยท้าไปไป
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าพวกนี้ได้ผม แต่เขาบอกแค่ทำแล้วผม
แน่แน่ เอาละครับสรุปตัวเลขนะครับท่านผู้ชมครับ บอกว่าปลาบอกว่าฟันแค่ตลอดมาเนี่ย ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเลข2ตัว3 4รอบเราท้ายสุดท้ายนะครับผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณป่าช้านี้ครับเนาะจงดลบันดาลครับให้ท่านผู้ชมครับจง โชคดีสมหวังสมดังความปรารถนาครับนะครับชินบาร์เบอร์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ